มีไหมคนนี้อ่ามีอยู่ เอาฝั่งนี้ เจ๊สวัสดี <laughs> สวัสดีเราดักก่อนนะ คือตอนนี้เรายังไม่มีไฟอ่ะเดินดักมา จะเข้าไม้ปะ ไปดิ ไม่เห็นไฟใช่ไหม นี่ไงเฮลิงตัน ไม่เห็นหรอก <laughs> มาก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับในคลิปนี้เราก็อยู่กับรถไอติม The Wraith อีกแล้วกับเซต add-on ที่จะให้เซอร์เดายากมากๆว่าเราจะมาจากทางไหนอ่ะโดย add-on แรกก็จะเป็นลูกตุ้มกระดูกคือ add-on เนี่ยจะทำให้เสียงระฆังของเราอ่ะดังก้องไปทั่ว map เลย ก็จะทำให้เซอร์ไม่รู้ว่าเราจะออกมาจากทางไหนกันแน่อย่างเงี้ย <laughs> add-on เนี่ยโคตรปั่นจัดคือตอนแรกๆมาเล่น Dead by เจอ add-on นี้ไปคือแบบหลอนชิบหายเลย add-on ที่สองก็จะเป็น The Ghost Fake เดี๋ยวชื่อ add-on ที่จริงเนี่ยเพิ่งรู้คือ add-on เนี่ยเมื่อเราออกจากล่องหนมาเราจะไม่มีเสียงหัวใจไปอีกหกวินะโดยเราจะใช้ add-on เนี่ย คือออก fail จากที่ไกลอ่ะแล้วก็ค่อยๆเดินจำเอามาฟาดให้เขาตกใจเล่นละกันถ้าเกิดมันได้ใช้อ่ะนะแล้วก็ในส่วนของ perk ก็จะมีตามนี้นะฮะมีทวงเกมสาม perk แล้วก็ perk ที่สามเนี่ยจะเป็นอุ้มแล้วเดินไวขึ้นอ่า สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ ก็เอาไว้แบบฝืนลากไปไกลๆหน่อยเพื่อจะได้ใช้ perk ตะขอยนะได้แบบง่ายหน่อยอ่ะ โอเคก็ตามนั้นนะเดี๋ยวเรามาดูในเกมดีกว่าแต่กูดู โอ้โหแล้วตานี้มีคนล็อกด่านให้เราด้วยนะ คือเซอร์เขาล็อกมา อะไรจะอยากเล่นด่านนี้ขนาดนั้นมันทำแม่งทำแม่งนะเซอร์ล็อกด่านแบบ กระจอกก็ง่อยอย่างนี้มาเนี่ยอ่ะเป็น เดี๋ยวโคโคมิคนนี้ทำไมวิ่งไปแปลกผมคิดไปเองวะ สวัสดีเพื่อนว่าไหน เราอยู่ดีเราอยู่นี่ โอเคคือเราจะไม่มีเสียงหัวใจไปอีกประมาณหกวิอ่ะผมว่าผมว่าปั่นนะโอเคเราตีปล่อยเนาะจริงๆไล่สุดเลยก็ได้เนี่ย <laughs> มาใครอยู่ไหน ผมว่าคนนี้หาเครื่องอยู่คนนี้เป็นคนปั่นยัง ฟังหน่อย น่าจะมีนะ มียัง เหมือนจะมีแล้วปะเอ้ยไม่มีโอ้โหนึกว่ามีคนมาปั่นตรงนี้ ว่าจะแบบอ้อมหลังจากสแกมคมตรงไหน <laughs> ที่ผมก็จินตนาการไปเลย มีไหมคนนี้อ่ามีอยู่ อ้อมฝั่งนี้ เจ๊สวัสดี <laughs> มองไปทางไหนวะเนี่ย ผมว่าเลอะเทอะชิบหายเลยเอามาแล้วดันได้ใช้นะโคตรแบบโคตรปั่น จริงๆเราเอา perk อะไรนะ ที่ว่าอุ้มเดินไวมาน่าจะลากไปตะขอไฮนะนะคือลืมคิดไปอ่ะ กำลังนั่งแบบเก๊กรออยู่เดี๋ยวคนปะเนี่ยอ๋อไม่ใช่เก้าอี้มองไงเป็นคนวะเนี่ย อ่ามีเมกโทมัสกำลังไม่ไปช่วย มีมองหลังปะเนี่ยมองหลังปะอ่ามองหลังด้วย <laughs> นี่ก็ไม่มองแล้วเนี่ย โอเคเพื่อนเข้าไม้ปะ น่าจะได้ตีก่อน คนที่มองหลังเกินไปแล้วเดินติดอ่าติดตู้ด้วยนะเนี่ย โอเคเราไล่สุดเลยเนาะ ไม่รู้ข้างหน้าจะออกไหม เจ๋ไอ้วะ ข้างหน้าไม้อยู่วะเนี่ยเข้าทันปะ ที่กดตีแล้วก็ได้เนี่ยโอเคอ้อมมาเอาชัวร์ก่อนเนาะ ง้างหลอกมา ง้างหลอก <laughs> ได้จับสองรอบติดแล้วเนี่ยเออตะขอยนะอยู่ข้างล่างเดี๋ยวแต่ว่าจะเฟสสองแล้วเนี่ยไม่มีใครไปช่วยเหรอ หรือเขาหาทางขึ้นไม่เจอแม่ก็ฝืนปั่นอยู่อะระเบิดมาเพื่อน ปั่นอยู่เครื่องไหน อ่าปั่นอยู่เครื่องนี้ โอเคเครื่องโดนกั้นอยู่เฮ้ยเดี๋ยวไว้เฟสสองวะเนี่ยลืมดูเลย น่าอ้อมฝั่งนี้ปะ ขอดูก่อนเนาะ ไม่รู้ว่าใครอยู่ไหนมั่งอะเครื่องนี้เมื่อกี้มีคนระเบิดอะ นี่ไงปั่นได้จึงหนึ่งด้วยนะเนี่ย เจ๊สวัสดีเฟิงหมิน <laughs> มองทางไหนลงไหมไหม ไอ้โดนปลายมีดพอดี ค่อนข้างฟุกเลย เราเน้นปล่อยปะคือเน้นแบบตีปล่อยตีปล่อยอะจะได้แบบ เน้นแบบปั่นประสาทเซอร์หน่อย เนี่ยไม่รู้มีคนหมายัง ไม่งั้นเดไว้กับเอ่อมิเคล่าน่าจะนั่งฮิวอยู่นะเฮ้ยมีโห บูตรงนี้ด้วยกระทืบก่อน โอเคแล้วก็พังประตูด้วย ช่วยเปล่าอ่านี่ไงเดี๋ยวไว้กระทืบมาเจอพอดีเลย ไม่รู้ว่าผมจะได้ใช้จังหวะทัชแกอีกตอนไหนอะแต่ด่านนี้มันเอื้ออยู่นะน่าจะพอได้อยู่ ล้มไม้บู เอ้ยไม่ยอมล้มด้วยหลอกไปไหมรอบนึงโอเคมูนออกกันมาสวัสดี มันต้องหลงสักทีดิแมสมันบังตัวเราอะ เห็นตัวยากหน่อยไอ้โห มีต่างนี้ด้วย โดดกลับไหมไม่วิ่งยาวใช่ อันนี้ปะ ไม่โอ้โห <laughs> อยู่หน้าต่าง มาเพื่อนมา ไอ้น่าติดแล้วโอ้โหเขาปืนปั่นไฟด้วยว่ะ ลงไหมไหม สวัสดีเพื่อนต้องล้มมานะรอบนี้ไม่ล้มไม่ได้นะ โอ้วะไม่ใช่คนจะเซียน ลงไหมไหมรอบนี้สวยผมให้มาฝั่งนี้นะจะได้โดนหน้าต่างไม่ได้ เอาว้าน่าจะฝืนโดดหน้าต่างให้ได้ ไม่งั้นโดดไม้ สวัสดี ตายาก <laughs> ตายากสวนนี่หว่าเพิ่งติดครั้งแรกเองอะไม่น่าห่วงอะไร <laughs> ผมจะติดเล่นกันไปปะเนี่ยเออโอ้โหตะขออยู่ไกลเกินผมจะลากทันปะไกลแบบไกลมากเลยนะ โอเคน่าจะถึงอยู่น่าจะนะ เดี๋ยวใครระเบิดอะไรข้างล่างวะเนี่ย ฮิวเหรอถามปะเนี่ยถามปะเนี่ยอย่านะโอเค นี่เป็นเครื่อง รุ้น เอ่อระเบิด อ๋อคนนี้ยังไม่ตายเพิ่งเฟสสองเองสวัสดีเฟิงหมินมองทางไหนเพื่อนตะปินปะเนี่ย โอเคขอตีแล้วปล่อยเนาะเขาเน้นแบบจำสแกร์ไปก่อน จะเอาจริงๆคือไล่สุดนี่เรียบร้อยไปแล้วเนี่ยโอเคช่างมันนะ ผมว่าเขาจะอ้อมไปช่วยปะ ข้างหลังไม่เห็นรอยแล้วน่าจะอ้อมฝั่งนี้ไปช่วยนะ โอเคเหมือน เดี๋ยวอ๋อทางขึ้นมันอยู่ เอ่อทางนั้นนี่ไงนี่เป็นมิเคล่าเราสะกดรอยตามก่อนสะกดรอยตามก่อน โอเคคนนี้มองหลังปะไม่ได้มองโอเคเราออกเฟสไปนะ จะรู้ปะ จะรู้ไหม สวัสดีเพื่อนเรา เรา <laughs> อยู่นี่ <laughs> คือเขาไม่ได้ยินเสียงหัวใจเรา มาปีนตามมาเจ เดี๋ยว คนนี้วิ่งลง ผมไม่เห็นรอยอ่ะ น่าจะ perk อ่าของโยอีอ่ะ perk เปลี่ยนน้ำโชคอ่ะผมไม่เห็นรอยเลย เดี๋ยวรอยใครเนี่ย อ่าปั่นไอ้นิดนึงด้วย โอเคจริงๆผมไล่สุดนี่คือเรียบร้อยไปนานละแต่เราแบบ เราติดเล่นกันไปปะเนี่ย เจ๊เขาระเบิดมา <laughs> คนที่ไปให้หลังแน่ฮะปล่อยก่อน แป๊บหนึ่งเนาะ แล้วก็ ไล่นี้ต่อดีกว่าถามจริงใครมันล็อกด่านดีแบบเนี่ยผมที่ด่าเลยกันด่านนี้มันจุกไม่ได้ รอบบนมันห่วย โอเคโดนปลายมีดอยู่แล้ว รู้สึกตอนนี้เหมือนตะขอน่าจะกองข้างล่างหมดเลยปะ เท่าที่รู้สึกนะอ่ะยังไงจริงด้วย โอเค ว่าเป็นการทำแกที่โคตรหลุยด้วย <laughs> เล่นเล่นออนแบบกระดิ่งเงียบเปิดกรอบมันน่าจะโอเคกว่าเนี่ย เออเดี๋ยวไว้มีเครื่องบนลุกเองแน่นอนนะอย่างนี้ ไม่น่ามีใครช่วย รู้สึกเหมือนแบบ ต่างคนต่างอยู่หมดอะ ต่างไม่ค่อยโดดด้วย ออกฝั่งนี้ปะ อ่าออกฝั่งนี้ด้วย เจ หลอกมา ไม่ตายยากจำได้ โอเคแต่เขางกอะ เขาไม่เห็นไฟแดงอะคิดว่าน่าจะแบบ คาดคะเนไม่ถูกอะว่าคนลงตอนไหนอะไรอย่างงี้ โอเคเราไม่ล่ามไปไกลละ คือเอาจริงก็เท่ากันนะตรงนี้กับตรงนั้นอะ <laughs> ช่างมันนะ ตรงนี้ก็ตรงนี้เนาะจะได้ ประหยัดตะขอไฮนาด้วย เพราะว่าคนนี้ตายแล้ว มาไปแบบ ไปหาคนปั่นกันดีกว่าเท่านี้ปะ เจ๊เฮ้ยนี่ไง ผมเห็นเฟิงหมินนะไม่รู้เขาเห็นผมปะผมปีนหน้าต่างตามมาก่อน เจ๋ เราอยู่นี่เพื่อน <laughs> ต้องวิ่งแล้ว ตู้ไหนนะ ตู้ไหนตู้นี้ใช่ปะ <laughs> คือไม่รู้อ่ะคือไม่เห็นเลือดด้วยอ่ะ โอ้โหแทงหลัง คือแบบอยากใช้แทงหลังจะจัดนี่ยอมแบบเสียแทงหลัง เพื่อแบบตัวรอดเลยเนี่ย โอเคช่างมันนะเราเน้นปล่อยดีกว่า เราจะได้แบบ ตะแกเขาได้หน่อย แต่เครื่องสี่เครื่องกับคนสามคนเนี่ยค่อนข้างติดเล่นได้ง่ายนะ อ่าไม่ กลางไหมไม่ อ่านี่ไงสวัสดีสวัสดีพี่กะล่ะ ออกทางไหน สวัสดีสวัสดีเพื่อน เจ๊หลอกไฟมา จริงๆไม่ต้องหลอกก็ได้นะคือเราไม่มีไฟอยู่แล้วอะตั้งหกวิเลยอะ เหมือนเดิมอะเน้นปล่อยดีวะไม่รู้เขาเสกกับเดมพรอยู่ไหนอะ เนี่ยคนที่ผมไม่เห็นรอย น่าจะ perk เป็นนำโชคจริงอ่ะผมไม่เห็นรอยจริงๆนะ ไม่รู้เข้าตู้ไหนด้วยโอเคปล่อยก่อนก็ได้ เนี่ยเขาหายเจ็บด้วยเข้าตู้วะ ผมว่า perk เข้าตู้แน่ ขอหาก่อน สักตู้นึงอ่ะ นี่ไง perk เข้าตู้ของ แนนซี่ คือหายเจ็บไวอย่างเงี้ยมันมีแค่ไม่กี่ perk หรอก โอเคก็เลยสามเครื่องละเราจะ ติดเล่นได้นานแค่ไหนเนี่ย โอ้โหสองเครื่องแล้วโอเคผมไม่ติดเล่นละผมว่าผมไล่สุดเลยดีกว่า ไอ้จังวงจรจำจะแกแล้วปล่อยก่อนก็ได้ เอาไว้ก่อน เมื่อกี้เครื่องไหนติดนะเครื่องนี้ แล้วคนปั่นหายไปไหนเอ่ย อ่าช่วยกันอย่างไวเลย ผมเปิดกระดิ่งล่อก่อน ผมผมเคาะล่อก่อนนะคือให้เขาไม่รู้ว่าเราไล่ใครอยู่อ่ะ เนี่ยเขาฮิวอยู่เราออกมาเลย เจ๊ เฮ้ยฝืนฮิวเว้ย เขาแบบโคตรสุดจัดเอ่อสวัสดีเม็ก กดตีมา ได้ไหมได้ตีด้วยก็ถือว่าโอเคอะ โอเค ออกไหนเอ่ยวิ่งยาวปะเอาสวัสดีมิเคล่ากลับมาเจอเฉยเลย แล้วเม็กกันไหนเอ่ย หลอกมา ไอ้รอพับไม้อะ เดี๋ยวนะเขากลับมาหาเม็กทำไมเนี่ย โอเคลองหนหลอกก่อน ผมต้องไล่เม็กอะไม่อยากซ้ำเท่าไหร่อะ เม็กเอ่อเม็กไปไหนแล้วก็ไม่รู้ เม็กอยู่นี่อยู่เลยสวัสดีเม็ก สวัสดีเราดักก่อนนะ คือตอนนี้เรายังไม่มีไฟอะเดินดักมา จะเข้าไม้ปะ ไปดิ ไม่เห็นไฟใช่ไหม <laughs> คือเขาวิ่งตรงเลยคือเขาไม่รู้ว่าเราจะมาจากไหนกันแน่แต่ผมคิดว่าเฟิงหมินน่าจะนั่งปั่นเพลินแล้วขอ ถ่วงเกมก่อน ถ้าเกิดเขาปั่นติดในเกมชิบหายนะคือสามคนกับเครื่องเดียวนี่คุมยากจัดเลยฮะ นี่ไงตายแล้ว นี่ปะอ่าเฟิงหมินอยู่นี่หวัดดี เราไม่มีไฟแดงนะ เอ้ยระยะคมๆมา หวัดดี ไม่ได้มองหลังอย่างนี้หลอกมา หวัดดี <laughs> ไม่เห็นไฟแดงก็โดนไปก่อนแล้วกัน คนนี้เฟสแรกปะ น่าจะนะ ถ้าผมจำไม่ผิด แขวนมา โอเคแล้วผมจะอยู่ตรงนี้แหละข้างหลังนี่แหละจะมาช่วยไหมมึงยืนดูเลยมา <laughs> ขี้เกียจหาโแล้ว เดินนานอ่ะ อ่าอย่างนี้เห็นตัวด้วย จะปล่อยตายไหมไอ้ยไปฮิวด้วย อ่านี่เขาปล่อยตายแล้ว ไม่รู้คนนี้มีวงศาคณาญาติไหมถ้าเกิดเขามีอ่ะเขาจะเห็นตัวผมนะ คนนี้ไม่น่าเล่นแล้วน่าจะปล่อยตายแล้ว อ่าเรียบร้อย ไปหาจะหาเครื่องหาหลุมด้วย เฮ้ยหลุม ไปห้องนี้โอ้โห ไอ้เหี้ยนั่งรอหน้าหลุมอีกแล้ว <laughs> ลุงชอบไปเกิดไกลเสือโอเคตามนั้นอะ ก็สนุกดีอะ โอ้โหคนนี้ เอออ๋อเอากุญแจมาแบบว่าไม่เสียกุญแจกับ ใช้ปลดล็อกกุญแจแล้วจะกุญแจไม่หายโอเคจีจีฮะน่าจะไปทำ quest เปิดกุญแจแหละ เฮ้ยเพื่อนรู้จักด้วยเขินจังเลย หมาไหนๆเมื่อกี้ก็เป็นด่านทำแกละตานี้ก็ล็อก <laughs> ลงตำรวจเลยกูจะตีเลยเลยกันมา เอาเด้เอาเด้มันต้องได้ใช้ดิวะ ตาเมื่อกี้ก็ได้ใช้ละตานี้ต้องได้ใช้มั่ง เออเดี๋ยวนะผมหลง ขึ้นทางนี้ก็ได้ทางนี้ก็รู้ไปกำแมปเหมือนกัน เจ๊นี่ไงผมเจอรอยนะ รอยอยู่ห้องห้องเนี้ย ห้องเอ่อห้องในอำเภออะ อืม ไหนมั่งเนี่ย นี่ไงเจอรอย น่าจะออกมาทางนี้ขอดักก่อนรอยแบบอยู่ไกลเลยอ่านี่ไงเป็นเดไว้ หวัดดีเดไว้คนดีสปินปะเนี่ยไม่น่าใช่น่าจะได้ตีก่อน หมาเหมือนเดิมดีปะตีปล่อยอะ เหมือนเดิมเจนจำสแกร์เนาะ เพราะว่าเขาไม่รู้แน่ว่าเราอยู่ที่ไหนอะ นี่ไงมีคน กำลังมาปั่นเครื่องมีคนมาปั่นเครื่องแล้วเดี๋ยวโหติดแล้วเหรอเฮ้ยเกินไปว่าเมื่อกี้ผมเพิ่งเดินผ่านมาเอง เฟืองแดงปะเนี่ยโคตรโคตรโกงแป๊บเดียวเครื่องติดแล้วอะ ไม่ได้มองหลังขอบล็อก โอเคให้ลงไม้ไปเลยฮะไม้นี่ไม้ดีเนาะถ้าเกิดไม้นี่เสียเราก็สบายละเพราะมันเป็นไม้เดโซนอะ โอเคปล่อย นี่แต่ว่าอยู่นี่เราไล่สุดเลยปะตอนนี้เป็นเครื่องกั้นอะไม่อยากไปเท่าไหร่เลย โอเคเขาน่าจะหาเครื่องปั่นอยู่ เดี๋ยวนี่รอยใครเนี่ย รอย อ๋อกำลังไปหาเครื่องอะ ออกมาห่างออกมาห่างเจ๊ สวัสดี เฮ้ยมันจะจับหลังนะเมื่อกี้จับยากยิ่งหายเลยเนี่ยเครื่องปั่นเร็วมากเลย คือแป๊บเดียวเองอะโอเคเราต้องไล่สุดแล้วไม่งั้นนี่เราชิบหายนะ ขึ้นข้างบนปะข้างบนนี่ไม้นะไม้อีกไกลมากอะ มีคนแทะไปละไม้นี่ไงไม้นี่ไม้ดีบอกแล้ว ข้างหลังไม้ปะเนี่ยลืมคิดเลยไม่มีเป็นห้องน้ำ ตายอยาก ตายอยาก โอเคเขาไม่เห็นไฟอะเรากดทีมาเลยก็ได้โอเคเพิ่งได้แขวนคนแรกด้วยเครื่องติดไปแล้วเครื่องหนึ่ง เรียบร้อยเอ้ยไปเครื่องล่างด้วย มาใครอยู่ไหนจริงถ้าเกิดจะเล่นเซตดีจริงๆอะผมว่า เปลี่ยนอ่าเอา เปลี่ยนระฆังแบบดังทั่วแมปอะเปลี่ยนเป็นอะไรนะ พวกเปิดกรอบก็ได้นะน่าจะพอแบบเอามาจำสแกร์ได้ง่ายกว่านี้ รอไฟมาครับรอก่อนรอก่อน สวัสดี รอไฟก่อนนะรอไฟก่อน สวัสดีไอ้ระยะคมๆมา ไอ้ที่จังหวะคนนี้มันเซนส์ดีหลอกกันนะให้เขาออกมาไม่ได้ตอนนี้เขาโดนขังอยู่ โอเคออกไปได้แล้ว ออกมาก็ไม่น่าทันอ่ะนี่ไงโดนขังอยู่ สวัสดีเพื่อน สวัสดี ต้องไล่ฝั่งนี้นะเพราะว่าฝั่งนี้เป็นฝั่งที่เขาออกยากมาก มาตายาเขากดไปแล้วไม่น่าทันขอไม้ขอตี ไอ้ไม่ทันโอเคเดี๋ยวเขาเสียไม้ตีไปสองไม้นะยิมมองหน้าเดี๋ยวเฮ้ยอะไรจะห้าวหาขนาดนั้น ตัวเองก็ไม่ได้มีตายงตายากกันนะจะไปไหนอีก ไอ้กำลังวิ่งเข้าจุกเด็ก มาเราไล่สุดแล้วไหนๆก็ไหนละหน้าต่างผมไม่ให้เข้านะ เอ้ยโอ้โหไม่ทันเอ้ยปีนหน้าต่างไม่ได้ ขอไม้หน่อยขอไม้ขอไม้ ลงไม้มาหลบ เอ้ยอ่านึกว่าวกไม้ โอเคอยู่คนนี้ค่อนข้างโลกเนี่ย โอเคคนนี้เขาเสียไม้ดีไปสามแผ่นเลยแล้วก็เครื่องตีเครื่อง <laughs> อ่านี่ไงตะขอในกลางแมปอีกอันนึงข้างบนหัวปะอ่านี่ไงก็ว่าหาไม่เจอ แหวนมาใครปั่นอยู่ไหน เครื่องนี้ปั่นได้โอ้โหค่อนข้างเยอะเลยเนี่ย กระทืบก่อนเมื่อกี้นี่ระเบิดอ่ะไอ้มีคนปล่อยมือแล้ว น่าจะออกทางนี้นี่ไงพอดีเอาไว้ มาเพื่อนเรายังไม่มีไฟนะทำไมเลยปะ สวัสดี หลงไฟเหรอว่าเราไม่มีไฟหรอก ไปไหนอีก จริงอยากตีปล่อยมากนะ แต่ตีนี้เหมือนเขาตึงกันอะโอเคเราปล่อยเนาะ <laughs> มา ขอตีเล่นหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวไม่สนุกอะเหมือนนั่งฮิวอยู่นะ เอ้ยออกมาแล้ว ปะไม่เงียบกิ๊บ ปั่นข้างในเอ่ยข้างบนปะลืมดูเลย นี่ไงนี่ไง มีคนปั่นอยู่ โอ้โหจับหลังไม่ทัน ไม่เจ็บคนเซนดีอะตาเนี้ย ไม่ <laughs> เหมือนตาเมื่อกี้เลยตานี้แบบโคตรตรึงตึงแบบตรึงจะจัด มาข้างหน้าเป็นไม้ safe zone โอ้ดีอะปัดดีไอ้ไรตรงนี้ก็ได้ไอ้ฮีก็เก้าไปด้วย โอเค เหมือนเดิมอะเน้นตีปล่อยก่อน ผมเห็นอ่านี่ไง กำลังจะบอกว่าสตีฟน่าจะเนียนฮิวอยู่ เห็นปะ มี balance นี่เขายอกนะ มาบอกแล้วมี balance เขายอกนะ โอเคเราไม่ตีปล่อยแล้วไม่งั้นเดี๋ยวเราชิบหายเอา โอเคเดี๋ยวเขาวิ่งจุกไปขบวนเพื่ออะไรเนี่ยโอเคไล่กันก็ได้ไม่มีไม้แล้วฮะไม่มีไม้ save ตัวเองแล้ว คนนี้ถ้าเกิดไม่มีตายากอ่าแย่งหน้าต่างกันอย่างนี้ไม่ทันนะเพื่อนนี่โดนละตายอยาก ไม่ทันหรอก ถ้าเกิดสตีฟไปนั่งตรงหน้าต่างอ่ะคนที่จุกทันนะเนี่ย โอเคมีตะคอยในกลางแบบไม่พอได้อยู่ เดี๋ยวโอ้โหนึกว่ามีคนบล็อกกันอ่ะไอ้กล่องก็บล็อกเลย กล่องตัวดีวันนี้คนปั่นไหม เขาอยู่กันไวมากเลยเนี่ย โหนั้นระเบิด เหมือนเขารู้ผมมีกั้นเครื่องอ่ะ เขาไม่ยอมแบบจุ่มมือค้างไว้อ่ะนี่ไงเรียบร้อยละ น่าจะออกฝั่งนี้ นี่ไงต้องออกฝั่งนี้อยู่แล้ว ตีมา อ่าผมหมินอยู่นี่ สวัสดีผมหมิน <laughs> ชุดแบบชมพูจ๋าเลย น่าจะกล่องพยาบาลทุกคนเลยคิดว่า โอเคเราอ้อมมาก่อน ขอหาคนอื่นบ้างฮะ เน้นตีปล่อยก่อนนะปั่นประสาทไปก่อนเราสั่นกระดิ่งหลอกก่อนนะ เนี่ยสั่นกระดิ่งหลอกก่อนนะ <laughs> สั่นเพื่อนเลยก่อนวะเนี่ย ไอ้นี่ไงสตีฟน่าสตีฟหลอน สวัสดีสตีฟคุณเฮลิงตันมองทางไหนเราอยู่นี่ <laughs> เล่นแบบบ้าโบอะไรวะเนี่ยจริงคุณไม่ไล่คนเจ็บนะ แล้วมันไล่อย่างนี้ที่เพื่ออะไร โอเคเรากลับไปหาเครื่องนั้นดีกว่า เนี่ยเครื่องเนี่ยน่าจะปั่นอยู่นะ โอ้โหได้เยอะด้วยนะเครื่องอะ มา จะเขาเห็นตัวเจ๊เฮ้ย ไม่ได้ปั่น มันอยู่ข้างไหนวะเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวแป๊บๆจะหายเจ็บละ มีคนเสกบุญปะอันนี้ไม่รู้นะ ปีนตามมา เจ๊ โอ้โหจับหลังไปแล้วอะเมื่อกี้ผมทำอะไรนะทำมือปั๊มปังทำมือห้ามย้ายไปแล้วอะ ปังห้ามย้าย ไอ้ตาย ไอ้เหี้ยโหปิงชิบหายวอดโอ้โหมีไม้ด้วย ลงไปเลยใครก็วนกันใช่ไหม ไอ้ตายากคมๆเหรอ ตายากคมๆเหรอ โอ้โหยังเซ็งเลยปิงชิบหายวอดเมื่อกี้ว่าจับหลังคมๆไปแล้วอะไรวะเนี่ย อ่าคนที่ตายแล้วมา เพิ่งตายคนแรกด้วยนะเนี่ยเครื่องนี้มีสตีฟปั่นอยู่ นี่ไงเรียบร้อยคุณเฮดิงตัน โอ้ปั่นคู่ด้วย ไอ้บล็อกผมเว้ยมามา โอเค เราดักเนาะ ไหนๆก็ล่องหนอยู่ดักมา มาด่านนี้บอกเลยว่ายากหน่อย นี่ไงเฮดิงตัน
Yeah, boy.
ไม่เห็นหรอก <laughs> มองไปทางไหน โอเค ทำไมเล่นเซตนี้แล้วแบบ ห่วยมันเหนื่อยอย่างงี้วะเนี่ยคือมันก็โอเคเราต้องแบบวินวอล์กจากไกลๆมาแล้วก็เดินตีเขาอะ สวัสดีเอ้ยเครื่องนั้นปั่นได้เยอะโอ้โหเครื่องนั้นปั่นได้เยอะกว่าเครื่องนี้อีก น่าจะมีคนปล่อยมือนะ น่าจะเฟิงหมิ่นนะที่ปล่อยมือ ได้เยอะด้วย ปล่อยมือ เรียบร้อยเนี่ยไม่เดี๋ยวคนเส้นดีอะตานี้ <laughs> โอเค อ้อมอะอ้อมก่อน สั่นคดีรอก่อน ต้องสั่นหลอกให้ไปเรื่อย หมาอยู่ไหนเอ่ยนี่ไงลอยอยู่นี่ กลับไปปะ ลอยออกมาตรงเนี้ย เจ๋ ไม่อ๋อวิ่งกลับไป อยู่ข้างล่างอะ ตามมา เฮ้ยสวัสดี <laughs> มันต้องได้ใช้สักทีดีวะ เฮ้ยตายเลยโอ้โหแล้วตะข่อยนะอยู่ไกลอะไม่ไปละ อยู่นี่แหละคนที่เฟสแรกด้วย มาคุณสตีฟ เครื่องข้างคุณใกล้ติดแล้วน่ะผมว่าเขาต้องต้องฝืนแน่ เจ๋ โอ้โหอยาก อยากใช้แห้งหลังปะเนี่ย มาดิไล่คนนี้ก็ได้มา <laughs> ใครก็เหมือนกันนะตอนนี้ หวัดดีเขามองทางไหนวะเนี่ย สตีฟน่าจะต้องลงไปนะ มาคุณเฮลิงตัน ไอ้ลงไปแล้ว เช ถ้าเกิดลงไปอย่างเงี้ยแทงหลังเสียแน่ เรียบร้อย เขาน่าต้องปั่นต่อคิดว่า เอ้ยออกไปเฮ้ย โคตรโหด คือเลยเครื่องสุดท้ายแล้วให้ตายเหอะไอ้สตีฟเล่าออกมา พวกมึงปั่นต่อป่ะไม่รู้นะอันนี้ ไอ้บล็อกให้เพื่อนบล็อกให้เพื่อนอย่างนี้ โอเคเรารีบแขวนก่อนดีกว่าจะได้ใช้ perk อะไรนะเสียงประสานด้วยนะจะได้ห่วงเกมจึกนึงก็ยังดี จะทันปะเนี่ยผมไม่ได้ถ่วงเกมด้วย ระเบิดมา อ่านั่นระเบิดโอเค อ่านี่ไงสกิดเครื่องก่อนด้วย <laughs> เฟิงหมิน ไปไหนเลย น่าจะต้องขึ้นบนอยู่แล้ว เนี่ยเฟิงหมินปั่นต่อเองด้วย โอวา สวัสดีเฟิงหมิน อยู่นี่ เฮ้ยออกมาแล้วปะน่าจะออกไปละ น่าจะลงล่างนะ ขอขอด่าก่อน นี่ไงหมินออกมาทางนี้ มามาหลอกกันเลยตอนนี้มา วันนี้มันอยู่นี่ <laughs> เอาจนได้อะเอาจนเจออะ ตายอยาก เดี๋ยวโอ้โห วิ่งบนโลรอบนึงแล้วก็ตายยอกตายยอกอะไรล่ะตายยากสวน โอเคน่าจะพอคุมเกมได้แล้วเครื่องนั้นก็น่าจะระเบิดรอบนึง เรียบร้อยระเบิดรัวๆว่ะ มาสองนั้นน่าจะต้องนั่งฮิวสักทีนึงอ่ะ โอเคผม สั่นระฆังหลอกก่อน <laughs> อยู่ไหน รู้ป่ะผมมา เอาเด้เอาเด้ เอาเด้อ่าอยู่นี่อยู่นี่ ไม่มานะตรงนั้นอ่ะ ไอ้ช่วยกันอยู่นึกว่าไม่ช่วยแล้วน่ะ คนนี้เขาพยายามลากให้เพื่อนอ่ะ ตรงนี้ไม้อยู่เลย ข้างหลังก็เหมือนจะมีเหมือนกันนะ แต่เอาจริงโซนเนี้ยเราไม่ควรมาเล่นนะนะเพราะว่ามันไม่มีเครื่องแล้วล้มไหมเอ้ยไม่ยอมล้มโอ้โหวิ่งหน้าตั้งไปไม่มองหลังเลยนะ โคตรโคตรงกไม้ โอเคตีมาแล้วก็ปล่อยฮะ ไปคุมเครื่องก่อนเพราะว่าขนาดนั้นจะติดแล้วผมคิดว่าเขาไม่น่าฮิวอ่ะน่าจะต้องฝืนปั่นก่อน ผมจะไปทันปะเนี่ยฝืนปั่นต่อแน่ เจ โอ้โหพวกนี้ปล่อยมือทันทุกคนเลยอ่ะ คือเซนดีจัด เขาน่าจะต้องมองหลังตลอดเวลา <laughs> ไหนเลย สตีฟนี่เป็นอีกคนหนึ่งนี่น่าจะตายเหมือนกันปะ ไอ้คนนี้วิ่งยาวเลย เดี๋ยวใครระเบิดตรงนั้นไหมน่ะ นึกว่าเขาจุกเด็ก เนี่ยเตนี่เขาลากเป็นนะเล่นเป็นแทบทุกคนเลยอะ มาคนนี้ตายแล้ว เดี๋ยว <laughs> ผมตีอะไรเนี่ย ตีโดนโต๊ะดังปุก โอเคเฟิงหมินไปฮิวแล้ว <laughs> อ่าตะขอยนะโอ้โหกลางแมปผมจะลากไปได้ไหมเนี่ย โอเค ไม่น่าได้น่าจะต้องตามไปตามเกิดอะ ด่านนี้แบบโคตรคิ้วยิ่งงดมาก อ่าโอเคตายแล้วอีกคนนึง <laughs> จักเย็นชิบหายเลยฝืนปะไอ้เครื่องช็อตอยู่ มาเครื่องไหน เครื่องไหน เหมือนจะไม่ได้ปั่นเครื่องอะนะ เพราะว่าถ้าเกิดเขาปั่นเครื่องน่าจะต้องปล่อยมือไปละ โอ้โหเฟิงหมิน โอ้โหไม่ยอมปล่อยด้วยนะโคตรโคตรโหด โอเค เราตีเล่นดีป่ะ <laughs> ผมถามทุกครั้งเลยอะ ถามเป็นข้ออ้างแบบเพื่อที่จะแบบ เล่นกระเซอไปก่อน มาดิ เราอยู่นี่นะมองทางไหน จับหลังมา ทางลงนี้ปะ รู้สึกเฟิงหมินน่าจะตายนะ ถ้าเกิดหลงแขวนนี่คือ ลุ้นลุ้นหลุมแข่งกับไว้อีกรอบหนึ่งอะ <laughs> เกลียดที่หายเลยจังหวะหาหลุมอย่างเงี้ย หาไม่เคยจะทันก่อนเซอให้ตายเหอะ แล้วด่านนี้คือหลุมมันมีโอกาสเกิดทางชั้นเฮ้ยทางชั้นหนึ่งชั้นสองอะ น่าจะหายากจัดเลย เนี่ยแต่จุดเกิดยอดฮิตได้ตรงนี้นะ เกิดไหม ไม่ โอ้โหตรงนี้เลยมาเรายิงขวางแล้วมา <laughs> ไอ้พวกเก่งหน้าหลุมเนี่ยเจอมาหลายตาละลองดูลองดู มา เอาดิ มาดิมาดิ อ่าเดาไว้มาแล้ว มา <laughs> เก็บไปมาก่อนด้วยจะเก็บไปมาแล้วลงหลุมคมๆไม่ให้ลงหรอก <laughs> เขาอย่างชอบเลย คือแบบเอ้ยเขาเก็บกองพยาบาลก่อนก่อนลงเลยอย่างงี้ <laughs> แค่โทเทมหรอไม่ให้แค่หรอกจะจับหลังโอ้โหจับไม่ได้มุมองศาไม่ได้ มาเพื่อน โอเคตามนั้นแหละ <laughs> คือน่าจะเป็นการแบบ จิ้งหวะจุดขีดอะคือประมาณนั้นมึงทำอะไรก็ทำเถอะกูยอมแล้วอย่างเงี้ย <laughs> โอเค add-on บาโบคอแตกอะไรเนี่ยผมว่านะเล่นกระดิ่งเงียบแล้วก็เปิดกรอบอะน่าจะโหดกว่านี้นะแต่อันนี้คือเอามาเล่นให้ดูเฉยๆเกือบแพ้เลยให้ตายเหอะนี่ขนาดล็อกด่านนะเนี่ยก็ จี จี แล้วกัน
君なのかな、違うのかな、目を開けてまた怖いんだ。ようやけてなんだか寂しい。お願い待って、もうすぐもっともっと呼ぶから。